สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะทาง
รถกระบะมือสองราคาประหยัดนะคะ ทรงสวยๆค่ะ เอาไปขับใช้งานกันได้สบายเลยนะคะ ทุกท่านกับรถ Isuzu D-Max ค่ะ คันนี้เป็น D-Max ปี ศูนย์สาม นะคะ เครื่องยนต์ดีเซลค่ะทุกท่านขับขี่ใช้งานได้ปกติสมรรถนะดีนะคะ เครื่อง สองจุดห้า ค่ะ เกียร์ธรรมดา สีสันรอบคันโดยรวมดูดีมีเสน่ห์นะคะ มีดิสเบรกหน้า ยางดอกหนาๆค่ะทุกท่าน ราคา หนึ่งแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ราคานี้มีเอกสารเล่มให้พร้อมโอนเลยนะคะ รถสวยพร้อมใช้ค่ะ มีระบบเซ็นทรัลล็อก เชื้อเพลิงเป็นน้ำมันล้วนนะคะ แอร์เย็นเพลงเพราะกระจกไฟฟ้าค่ะ ภายในสภาพสวยสมบูรณ์ค่ะทุกท่าน สนใจรถยนต์คันนี้นะคะ พิกัดดูรถได้ที่จังหวัดระยองค่ะ รถพร้อมขับนะคะ มีเทอร์โบด้วยนะคะ สองพันห้าร้อย ซีซี เทอร์โบนะคะ อัตราการเร่งดีค่ะ ขับขี่สบายราคาก็ประหยัด สนใจเน้นโทรและนัดหมายไปดูด้วยตนเองได้เลยนะคะ ติดต่อโดยตรงตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป นัดล่วงหน้านะคะ และควรเดินทางไปด้วยตนเองเท่านั้นค่ะ เพื่อจะได้ตรวจสอบเอกสารพร้อมกับสภาพของรถด้วยนะคะ สบายใจทั้งผู้ซื้อผู้ขายค่ะ แอดมินนำเสนอกันไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ